วันนี้ครัวคุณเงาะจะ มาสอนวิธีนึ่งข้าวเหนียวนุ่ม คือเราจะต้องนำข้าวเหนียวมาแช่ไว้ สี่ถึงห้า ชั่วโมง หรือข้ามคืนก็ได้ จะสอนวิธีล้างข้าว คือล้างให้ เอาข้าวมาล้างประมาณ สองถึงสาม ครั้ง แล้วก็ นำ นำไปนึ่ง คือเราแช่แล้วนะ แล้วก็ล้างน้ำออก ให้ สองถึงสาม ครั้ง แล้วเราจะนำไปขึ้นนึ่ง ล้าง เมื่อกี้ล้างน้ำไปแล้วนะ ครั้งที่หนึ่งไปผ่านไปแล้ว อันนี้น้ำเป็นล้างน้ำครั้งที่สอง เดี๋ยวล้างเป็นครั้งที่สามต่อไป ให้ ล้างให้น้ำห้ามน้ำขุ่นๆมันให้ ให้ออกไปให้หมด แล้วก็เป็นน้ำใสๆ ก็ เททิ้งเป็นน้ำที่สาม ก่อนที่จะนำไปนึ่ง โอเค แล้วก็เอามาใส่หวด หวดนึ่งข้าว แล้วก็เขี่ยให้หมด เปิดไฟไปอ่อนๆนะจ๊ะ อ่า เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกรอบหนึ่ง ตอนที่ว่า สูตร ทำให้เรานุ่ม เดี๋ยวจะมีวิธีขั้นตอนสุดท้ายอีกหน่อยหนึ่ง โอเค เดี๋ยวกลับมาดู นี่เรานึ่งข้าวก็มาถึงตอนสุดท้ายแล้วนะ คือเคล็ดลับการทำให้ข้าวนิ่มตลอดทั้งวันนะ มันจะอยู่ตรงนี้นะจ๊ะ เดี๋ยว เราจะราดน้ำร้อน ครึ่งแก้วนะจ๊ะ แล้วเราก็ราดให้หมดแล้วก็ค่อยกลับข้าว แล้วค่อยกลับข้าวแล้วก็ ใช้ไม้พายคนไปอีก หนึ่งครั้งแล้วก็นึ่งต่อไป
สิบห้านาที
อีกประมาณสิบห้านาที แล้วก็ค่อยกลับมาดูกันใหม่จ้ะ อ่ะนึ่งต่อไปสิบห้านาทีแล้วค่อยกลับมาดูกันใหม่นะจ๊ะ เสร็จแล้วนะ ตอนนี้เราก็เอาข้าวลงใส่กระติกเลย ใช้ไม้ไผ่คนให้ไอมันออก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ครัวน้าเงาะด้วยนะจ๊ะ สวัสดีจ้า จบคลิปนี้ก็รอชมคลิปต่อไปนะจ๊ะ โอเค